บรรยากาศวันนี้สวยและแดดดีมาก แต่ก็ติดลบ ตอนออกจากรถมาสิบเก้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสาวไทยก็จะเอารูปภาพสวยๆให้ได้เบิ่งก่อน สวยไม่มีที่ติเลย อันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นอ่ะเป็นปากเป็นตาน้ำเนาะพี่น้องจ๋า งามแห้ง เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆเนาะ ว่ามันสวยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นตาน้ำพี่น้องช่วงที่ว่าเรือเพิ่นจะเอาเรือข้ามฝั่งมาเนาะค่ะเนาะ เอาจากฝั่งอีก แม่น้ำหนึ่งมาอีกแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่แต่ตอนนี้ก็บ่มีเรือแล่นแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ความสวยของธรรมชาติพี่น้องจ๋าจากหิมะตกแล้วแล้วที่นี่เพิ่นอ่า มาติดลบเนาะค่ะเนาะหิมะที่ตกไปก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ เอ่อค้างอยู่ต้นไม้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ มันก็จะเป็นแบบนี้ สวยมาก พ่อใหญ่บ่ลงรถมานำแล้วหนาวแล้วบอกว่าเธอไปเลยว่าซั่นเดี๋ยว ก็มาคือว่าล่ะ หนาวแรง